สวัสดีค่ะ รายการสิ่งดีๆ มีมาเล่า วันนี้เรามาต่อไวยากรณ์เบื้องต้นภาษาอังกฤษกันนะคะ วันนี้มารู้จักคำว่า is ที่แปลว่าอยู่นะคะ วันก่อนได้แสดงเรื่อง is ที่แปลว่าเป็นค่ะนะคะ พี่เทียนเป็นผู้ชาย เหมยเป็นผู้หญิง วันนี้เรามารู้จักคำว่า is ที่แปลว่าอยู่ค่ะ เพื่อนๆ ได้ดูละครเรื่องปฎิวรดากันไหมคะ นะคะ ก็ให้ข้อคิดนะคะ ว่าความรักความดี ก็จะทำให้ชีวิตอยู่เป็นสุข แล้วก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเผื่อว่ามัวแต่อิจฉาดูถูกผู้อื่นนะคะ ก็เป็นบาปค่ะ แล้วก็ต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้น เรามายกตัวอย่างในเรื่อง is ที่แปลว่าอยู่กันนะคะ is เนี่ย ถ้าเผื่อว่าตามด้วยคำที่แสดงตำแหน่งแห่งที่นะคะ ที่เราเรียกว่า preposition ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่กับใครเป็นต้นเนี่ยค่ะคำบุรพบทคำ preposition ที่จะเจอบ่อยๆนะคะ ก็มี in แปลว่าใน on บน at ที่ under ใต้ by ริม near ใกล้ with ด้วยหรือกับ for สำหรับค่ะ ในที่นี้นะคะ จะยกตัวอย่างว่า Rin is in the house รินอยู่ในบ้าน สรัน is in the office สรันอยู่ในออฟฟิศ The pot is near the pan. หม้ออยู่ใกล้กับกระทะ A pen is on the book. ปากกาอยู่บนหนังสือค่ะ ภาษาอังกฤษไม่ยากนะคะ เพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์ไหมคะ ถ้าเผื่อคิดว่าเป็นประโยชน์ ฝากแชร์ให้ด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้น Facebook อาจจะปิดการมองเห็น เราก็อาจจะไม่ได้เจอกันนะคะ Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ